นะนะตุ๊บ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  <laughs> เอ้ย สวัสดียามเย็นๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ค่ะ อ่ะไปค่ะ ตอนเช้าไม่ได้พาเด็กๆออกเดินเที่ยวเดี๋ยวน้องนิกปรับมุมกล้องให้มันกว้างขึ้นนะคะ มาเดินเล่นกันตอนเย็นค่ะพี่ๆลูกนางจอดตลอดกาลเลย <laughs> กินแตงกวาไปด้วยลูกเอา อืดอืดก่อนอืดกินกับพ่อจ๋าก่อน <laughs> ลูกยกไม่ขึ้นน้องยกไม่เป็น อะไร <laughs> ยกงวงไม่เป็นทำแบบพ่อยังไม่เป็น อ่ะไปก่อนลูกไป ไปกินตอนถึงที่อาบน้ำก็ได้ไป หลังจากที่ไปเดินเล่นในศูนย์คดหลายวันนะคะวันนี้ก็ เปลี่ยนบรรยากาศ มาเที่ยวนะคะฮะ อะไร <laughs> เปลี่ยน นี่ก็เปลี่ยนบรรยากาศเข้ามาในหมู่บ้านบ้างค่ะพี่ๆเพื่อที่จะให้เขาได้แบบคุ้นชินทั้งที่เอ้ยน้องนาง <laughs> ทำไมเฟี้ยง ทั้งที่แบบ ที่มี คนเยอะๆแล้วก็ข้างในหมู่บ้านด้วยนะคะเพราะว่าเด็กๆก็ต้องอยู่ในหมู่บ้านต้องเจอผู้คนเจออยู่ในสถานที่แห่งนี้แบบ ไปตลอดชีวิตเลยนะคะก็ ให้เขาได้เรียนรู้คุ้นชินไปด้วยกันนะคะ ฝั่งซ้ายนี่ไหมฝั่งตาไหม อ๋อไม่มีสายยาง มาอาบน้ำบ้านยายค่ะ อ้าวดึงแล้วดึงแล้วรู้แล้วรู้แล้วว่าบ้านคุณยายรู้แล้ว ไม่มีใครอยู่บ้านเรามาแอบเปิดน้ำเขาอาบน้ำนะคะพี่ๆนะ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  พอมาถึงที่แล้วรู้เลยดูดูดูวิ่งไปไล่นกอีก <laughs> ยอมไหมน้องนางยอมไหมลูก ไม่ยอมหรอ พ่อจ๋าจะเปิดดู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 วิ่งไปไล่นกอีก โอ้ พ่อร้อง พ่อจ๋าร้อง พ่อจ๋าร้องเลยเหรอลูกใจเย็นๆลูกนางดื้อเหลือเกิน <laughs> โอ้ อ้าว กินข้าวไม่ได้ก็ไปมุดต่อ วันนี้ยายยังไม่มาลูกยายไปขายของอยู่ยายยังไม่มาเดี๋ยวให้ยายกลับมาก่อนเดี๋ยวเรามากินข้าวกับบ้านยายวันหลัง ช้างเนี่ยเขาจำได้หมดเลยนะคะตรงไหนเขาเคยได้กินค่ะพี่ๆดูค่ะ โอ้เดี๋ยวยายเขามาลูกใจเย็นๆใจเย็นๆ หนูอาบน้ำก่อนนะหนูอาบน้ำก่อน ฉีดน้ำอาบน้ำก่อนค่ะพอดีที่บ้านยังทำไม่เสร็จนะคะก็ยังมีเศษเล็กเศษน้อยอยู่ก็เลยว่าอ่ะ วันนี้มาอาบบ้านคุณยายก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยของลูกๆด้วยเนาะพี่ๆจ๋า นะนะนะ อยากขึ้นบ้านคุณยายตลอดเด็กคนนี้ทำไมซนจังเลยฮะ โอ้ยหนูอยากกินข้าวบ้านยายค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ ขออนุญาตปิดถนนอาบน้ำนะจ๊ะ มาลูกมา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 พ่อไม่ทนตกใจน้องนางค่ะพี่ๆนี่ไม่ได้ระวังตัวน้อยนะคะเอ้ยไม่ได้ระวังตัวใหญ่นะคะระวังตัวน้อย <laughs> ดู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  เอ้ยน่ะ ดูท่าค่ะพี่ๆดูท่า <laughs> ได้มาอาบน้ำเย็นๆอยู่ที่กว้างๆโล่งๆเนาะก็สบายตัวสบายใจนะคะ ทั้งพ่อทั้งลูก แฮปปี้กันเลยค่ะดูค่ะ น้ำก็เย็นออกแรงด้วยนะคะ นี่ ฉีดแบบนี้เด็กๆก็เย็น สะอาดแบบตัวสะอาดได้ง่ายนะคะน้ำมันแรงเนาะ มาก่อนมาก่อนพ่วงลูกนางมาก่อนมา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  มาเลย ให้พ่อจ๋ากับลูกนางอาบน้ำก่อนนะพี่รถคันใหญ่อย่าเพิ่งมานะคะ นี่ก็ถือว่าได้พาเขาออกเดินเล่นไปในตัวด้วยนะคะ น้องนางมาทางนี้ลูกไปเอาอะไรตรงนั้นไปเอาอะไรตรงนั้นมานี่ลูกมามามา เอ๊ะเอ๊ะนะตรงนั้นน่ะ ไม่พอใจไม่พอใจ ไม่พอใจ <laughs> พ่อยกไม่เลียวเอา ท่าอะไรมาอีกล่ะนี่ <laughs> ลูกนางโอ้ตีห่างด้วยตีห่างด้วยโอ้ปัดกวาดทำความสะอาด พื้นถนนเนาะอาบน้ำเสร็จก็ต้องทำความสะอาดนะคะ สาวรักสะอาด นั่นไง ทะเลาะกับพี่หางอีกแล้วค่ะ ขาหลัง <laughs> นี่อาบน้ำจะเสร็จแล้วจ้า สวยเลยน้องนางอย่าดึงพ่อจ๋าแรงลูกอูดูดู ดึงพ่อจ๋าจนเซเลยนะลูกนางเนี่ย น่ะดูดูดึงดูดึงดูดึงค่ะพี่ๆดูดึงดูดึงโอ้ยแล้วพ่อจ๋าคือนิ่งมาก เอา นี่แหละค่ะ อาบน้ำให้ น้องช้างเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายและก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ <laughs> ดูดึงไปอีกแล้ว <laughs> ไปอีกแล้ว <laughs> ไปเลยเดี๋ยวแม่ปิดประตูให้ไปค่ะกลับบ้านกันค่ะ ขากลับนี้พ่อจ๋าขึ้นขี่ ลูกนางไม่ได้เพราะว่าขึ้นขี่พ่อจ๋าไม่ได้เพราะว่าลูกนางดื้อมากนะคะก็เลยต้อง เดินไปพร้อมกันเลยค่ะ <laughs> สองพ่อแม่เอ้ยสี่พ่อแม่ลูกนะคะ <laughs> ไปด้วยกันเลยค่ะพี่ๆนี่ว่าจะเดินไปต่อแต่ว่าวันนี้ลูกนางเขาแปลกๆนะคะอยากเล่นแปลกๆดื้อมากแปลกๆก็เลยว่าอ่ะเรากลับบ้านก่อน เพื่อความปลอดภัยของลูกๆนะคะแล้วก็เมื่อตะกี้ลูกนางเขาดึงพ่อจ๋าแล้วทีนี้เหมือนพ่อจ๋าจะเป็นแผลตรงคอมาอีกแล้วนะคะเพราะว่า ไอ้นี้นะคะ โซ่นะคะพี่ๆโซ่ ไป โซ่แบบ มันถูกับกระทบกับ ผิวหนังอะค่ะ ก็เลย น่าจะเป็นแผลอยู่ค่ะ เมื่อกี้น้องนางดึงแรงเลย <laughs> สงสารพ่อจ๋าก็เลยพากลับก่อนนะคะพี่ๆ อันนี้ก็ถือว่า เดินนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าได้เดินเนาะ ไปกันต่อจ้า จะแวบมองขวาแต่ต้นขนุน <laughs> มองขวาแต่ต้นขนุนบ้านพี่ปลื้มบ้านพี่คำคูณนะคะ <laughs> เพราะว่า บ้านพี่เขาเนี่ยในต้นขนุนต้นนี้นะคะ แต่ว่าลูกยังน้อยอยู่ค่ะ แต่ว่าใบขนุนน้องช้างเขาก็กินนะคะ พี่ๆนะนะตุ๊บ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  <laughs> เอ้ย ไปต่อค่ะ ไปเลยไปเลย กว่าจะถึงบ้านนะคะ พี่ๆระยะทางประมาณ100 เมตรค่ะ แต่ว่า ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ เอาแต่จอดแวะนี่ก็คือ2 ชั่วโมง50 นาทีอีก10 นาทีก็คือ กว่าจะเดินถึงบ้านนะคะ <laughs> ไปพ่อจ๋าเขาได้ใบมะม่วงมาค่ะ เขากินใบมะม่วงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเชือกอื่นกินไหมแต่ว่า น้องนางกับพ่อจ๋านี่เขากินนะคะ น้องนางอาจจะกินเพราะว่าตอนที่เขาเกิดมาที่บ้านเขามีแต่ต้นมะม่วงเยอะนะคะ ก็เลย กินใบมะม่วงเป็นนะคะ แต่พ่อจ๋าเนี่ย เพิ่งจะเห็นกินอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่ากินหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว ไม่ถึงบ้านง่ายดอก มาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพจ้า ระหว่างที่พ่อจ๋าเขาผูกเด็กๆนะคะพี่ๆพามาอัปเดตในส่วนของ ห้องเสื้อนะคะ ห้องเสื้อบ้านน้องมินนี่นะคะอ่ะ ต้องปรับเป็น ภาพมุมกว้างแบบนี้เนาะนี่ค่ะ วันนี้ก็ได้ลงสีรองพื้นครั้งที่1นะคะพี่ๆลงสีรองพื้นเป็นสีขาวนะคะ เวลาเราทาสีมันจะได้สวยเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ช่างเขาก็ทาสีรองพื้นแล้วนะคะวันอังคารวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทาสีรองพื้นก่อนนะคะ เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะพี่ๆ นี่ก็ยัง อยู่ในขั้นตอนการลงรองพื้นนะคะ ลงรองพื้นอยู่จ้า เดี๋ยวก็ต้องลง1-2 รอบนะคะ ให้ สีมันเด่นให้สีมันสวยนะคะ ให้สีมันนวล นี่ก็รอบหนึ่งก็รอแห้งก่อนค่ะ แล้วก็ ข้างๆไม่รู้ว่า คุณตาเขาทาเสร็จหรือยังนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้ก็คือเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะ โอ้เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ นี่จ้า ลงสีรองพื้นรอบแรกนะคะ พี่ๆ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลงรอบสองแล้วก็ลงเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูเป็นห้องชุดของน้องตาแป๋วนะคะ เด็กๆก็อยู่ทางนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ กว้างนะคะ ถือว่ากว้างเลยค่ะ นี่นะคะ ห้องชุดเจ้าหมูอ้วน ส่วนไอยาแนวนี้ใส่หลังทาสีนะคะน้องนิกสอบถามคุณนายช่างแล้ว ทีแรกคิดว่าแต่ใส่ก่อน ที่ไหนได้เขาใส่ทีหลังทาสีนะคะ <laughs> โอเคค่ะนี่นะคะ ยาแนวตรงรองพื้นเนาะไอ้ตรงพื้นกระเบื้องนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการทาสีอยู่ค่ะ ยังไม่100%นะคะ จะแวบกลับมาดูเจ้าหนูนะคะ กับพ่อจ๋าจมูกด่างแบบนี้ทุกวันนะคะ พี่ๆ <laughs> อาบน้ำมายังไงก็ด่างนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆที่ให้กำลังใจน้องนางกับพ่อจ๋านะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ